นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงกระล่อนนะคะ จะหอมมาก ถ้าใครเคยได้กินนะ ลูกเล็กแต่ว่าหอม เขาเรียกมะม่วงอะไรไม่แน่ใจนะคะ แต่ที่บ้านเขาเรียกมะม่วงกระล่อนนะคะ เนี่ย ลูกเขาจะแค่นี้นะคะ แต่ว่าหอมมาก ทำมะม่วงตากได้เลยนะคะ เขาจะตากทั้งเปลือกนะคะ คนสมัยก่อนเขาจะเอามะม่วงอันเนี้ยไปทำมะม่วงเป็นมะม่วงตากนะคะ พอตากแห้งแล้วก็จะกินเนาะ อร่อยมาก จะกินตอนสุกแบบเนี้ย จะกินงอมๆ อ่ะ หอม เปลือกหอมจริงๆ ค่ะ มะม่วงอันนี้ ถ้าใครเคยได้กินจะรู้เนาะว่ามะม่วงอันนี้จะหอมมาก กลิ่นเขาจะหอมจริงๆ นี่นะคะ ได้มาเต็มเลย นี่ มะม่วงกะล่อนนะคะ หอมมาก นี่ ผิวอันนี้คืองอมแล้วนะคะ จะหอมมากเนี่ย นี่นะคะ มะม่วงกะล่อน ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกชื่ออะไรนะคะ แต่ตอนเป็นเด็กๆ ก็จะเคยได้กินเนาะ ชอบไปเก็บตอนที่ว่าลมฝนมันตกเนาะ พอลมฝนตกแล้วเขาจะหล่นเยอะมาก อันนี้ก็คือเพิ่งหล่นนะคะ ไปเก็บที่ต้น นี่ เห็นไหม เขาจะเป็นอย่างแบบเนี้ย ถ้าใครเห็นนะ แล้วจะได้กลิ่นนะ คือหอมจริงๆ มะม่วงพันธุ์นี้นะคะ อร่อย แล้วดกมากๆ มะม่วงอันนี้เนาะ โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากกันไว้แค่นี้เนาะ อันนี้ก็เป็นหน้ามะม่วงนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ แต่มะม่วงแล้วแต่เนาะ เพราะว่ามะม่วงแต่ละพันธุ์จะแตกต่างกันออกไปรสชาตินะคะ รสชาติจะแตกต่างกันออกไป อันนี้ก็จะม่วงกะล่อน มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ สุกแล้ว ช่วงนี้หน้ามะม่วง